คุณรู้หรือไม่ในประเทศไทยของเราจังหวัดไหนมีร้านกาแฟมากที่สุด ในปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมาครับมีร้านกาแฟที่จดทะเบียนขึ้นทะเบียนถูกต้องกับทางกรมสรรพากรจำนวน 26,874 ร้านค้าเพิ่มขึ้นมา 8.2% ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีร้านกาแฟมากขึ้นบางคนบอกโอ้เศรษฐกิจไม่ดีโควิดนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่ามันมีร้านกาแฟเพิ่มขึ้น 8.2% ครับแต่ว่าร้านกาแฟที่อยู่ตามตอกซอกซอยตลาดนัดร้านขนาดเล็กที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมีร้านกาแฟมากกว่านี้แน่นอนแต่วันนี้ครับผมจะมี 5 อันดับที่เขาจัดเรียงเอาไว้แล้วจังหวัดไหนมีร้านกาแฟมากที่สุดเริ่มที่อันดับ 5 ครับจังหวัดนี้ครับเป็นจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับเขามีความขวัญว่าป้อมยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำฟาร์มจระเข้ใหญ่งามวิไลเมืองโบราณสงกรานต์พระประแดงปลาสลิดแห้งรสดีประเพณีรับบัวครบถ้วนอุตสาหกรรมจังหวัดนี้ครบเลยครับทั้งการท่องเที่ยวทั้งอุตสาหกรรมที่สมุทรปราการมีจำนวนร้านค้า 1,253 ร้านกาแฟด้วยกันเป็นอันดับ 5 ครับของประเทศไทยและอันดับที่ 4 ครับเป็นจังหวัดนนทบุรีครับนนทบุรีนี้เขามีคำขวัญว่าพระตำหนักสง่างามลือนามสวนสมเด็จเกาะเกร็ดแหล่งดินเผาวัดเก่านามระบือเรื่องลือทุเรียนนนท์งามหน้ายนต์ศูนย์ราชการโหจังหวัดนนทบุรีนี่ผมก็เป็นเด็กนนท์นะฮะผมเคยไปอยู่นนท์เนี่ยประมาณ 10 กว่าปีสมัยนั้นไปเรียนโรงเรียนจบรัตนาธิเบศรครับอยู่ตรงหอนาฬิกาพอดีอันดับ 4 จังหวัดนนท์เนี่ยมี 1,513 ร้านกาแฟด้วยกัน 1,500 เลยนะจังหวัดนนท์นี่เป็นอันดับ 4 ครับและมาถึงอันดับที่ 3 ครับเป็นจังหวัดชลบุรีครับคำขวัญจังหวัดเขานะครับทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่งควายนั่นคือจังหวัดชลบุรีครับเขามี 2,150 ล้านกาแฟด้วยกันโอ้โหเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับชลบุรีนะก็เป็นพัทยานะฮะโซนนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นอันดับต้นๆของประเทศอยู่แล้วนะครับและอันดับที่ 2 ครับแห่จังหวัดนี้นั่นคือจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศจังหวัดเชียงใหม่มีทั้งหมด 3,500 กับอีก 10 ล้านกาแฟเชียงใหม่เขามีคำขวัญว่าดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตานามล้ำค่านครพิงโอ้โหเชียงใหม่นี่ 3,510 ล้านกาแฟเขาบอกว่าเดินไปนี่เจอร้านกาแฟแล้วเป็นจังหวัดที่ปลูกด้วยคั่วด้วยแล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศโอ้ก็เป็นจังหวัดที่เป็นอันดับ 2 นะครับของประเทศไทยมาถึงอันดับที่ 1 ครับแหมหนีไม่พ้นเมืองหลวงครับกรุงเทพมหานครครับ 6,213 ล้านกาแฟครับคำขวัญกรุงเทพของเรานะฮะกรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครองวัดวังงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทย 1,213 ร้านกาแฟที่กรุงเทพผมก็เลยสนใจว่าเอ๊ะแล้วในกรุงเทพเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วเขตไหนที่มีร้านกาแฟมากสุดในกรุงเทพนะครับในกรุงเทพนะครับอันดับที่5ครับคือเขตห้วยขวางฮะมี430ร้านกาแฟด้วยกันอันดับที่4ครับเขตบางรัก397ร้านกาแฟครับเขตปทุมวันครับโอ้โหนี่เลยฮะศูนย์กลางเลยนะ530ร้านกาแฟโอ้โหที่ปทุมวันก็ไม่ธรรมดานะครับมาถึงอันดับที่2ครับเขตจตุจักรนี่ก็เป็นศูนย์กลางเลยนะครับตรงนั้นนะ579ร้านกาแฟด้วยกันมาถึงอันดับ1ครับไม่น่าเชื่อครับเขตทวีวัฒนาครับ599ร้านกาแฟด้วยกันเพื่อนๆอยู่เขตไหนควรจะลงทุนเรื่องร้านกาแฟเนี่ยนะฮะก็ไปให้เป็นข้อมูลครับว่าเขตไหนควรลงทุนเขตไหนควรจะออกมาครับเพราะว่าโอ้โหเยอะเหลือเกินก็ให้ไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับประเทศไทยของเราว่าจังหวัดไหนมีร้านกาแฟมากน้อยอย่างไรผมก็มาลื้อดูอีกครับว่าในส่วนของยักษ์ใหญ่ขาใหญ่เลยในปี 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยในวงการธุรกิจกาแฟบ้านเราที่ขาใหญ่เขาแข่งขันกันเนี่ยเรียกว่าหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียวมาดู 6 อันดับร้านกาแฟขาใหญ่ที่ลงทุนในบ้านเราเริ่มที่อันดับที่ 6 ครับ Daily Cafe Daily Cafe นี่เป็นของค่ายเชลมีทั้งหมด 200 สาขาด้วยกันก็ไปกระจายอยู่ตามน้ำมันเชลนะฮะอันดับที่ 5 ครับกาแฟพันไทยโหพันไทยนี่เป็นของค่ายปั๊ม PT ครับเขามี 500 สาขาณปี 65 นะครับแต่เขาก็ประกาศว่าในปีต่อไปเนี่ยเขาจะเพิ่มอีกประมาณ 200 สาขาเป็น 700 นะครับก็คอยติดตามกันดูต่อไปมาถึงอันดับที่ 4 ครับ Starbucks ครับ Starbucks นี่มีสาขาในประเทศไทย 444 สาขาสำหรับกาแฟ Starbucks มาถึงอันดับที่ 3 ครับกาแฟอินทนินครับอินทนินนี่เป็นค่ายของบางจากครับมีทั้งหมด 886 สาขาด้วยกันมาถึงอันดับที่ 2 ครับเป็นของค่ายปตท.ครับนั่นก็คือ Amazon Cafe มีทั้งหมด 3,728 สาขาด้วยกันและหนีไม่พ้นอันดับที่ 1 ครับเป็นของค่าย CP เขามีกาแฟ All Coffee อยู่ใน 7-Eleven True Coffee ของเขานี่ก็จะกระจายอยู่ตามตึกตามสำนักงานต่างๆทั้งแบรนด์ All Coffee และ True เขารวมกันนะฮะเป็นของ CP นี่มีทั้งหมด 6,000 สาขาด้วยกันโอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะลงทุนธุรกิจกาแฟนี่ก็ต้องดูนะครับว่าเรามีคู่แข่งที่เป็นขาใหญ่อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการลงทุนให้ดีในส่วนของการดื่มกาแฟนี่ครับผมก็เจาะลึกเข้าไปอีกนะครับว่าปี 2565 ที่ผ่านมาคนในประเทศไหนที่เขาดื่มกาแฟมากที่สุดจากข้อมูลที่ผมค้นพบประชากรของประเทศที่ดื่มกาแฟมากเป็นอันดับที่4นะครับนั่นก็คือประเทศไทยแลนด์นั่นเองครับคนไทยนะครับดื่มกาแฟเฉลี่ย300 แก้วต่อคนต่อปี 1 คนเนี่ยดื่มกาแฟวันละแก้วเฉลี่ยนะอันนี้คือประเทศไทยและอันดับ3ครับคือประเทศญี่ปุ่นฮะคนญี่ปุ่นนี่จะดื่มกาแฟเฉลี่ย400 แก้วต่อคนต่อปีวันหนึ่งก็ประมาณแก้วกว่าและอันดับ2ครับเป็นโซนยุโรปคนยุโรปเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะดื่มกาแฟคนละ600 แก้วต่อคนต่อปีโอ้เฉลี่ยคนละ2แก้วต่อวันและมาถึงอันดับที่1ครับเป็นคนฟินแลนด์ครับอากาศเขาคงจะหนาวมากเฉลี่ยแล้วคนฟินแลนด์ดื่มกาแฟ 1,000 แก้วต่อคนต่อปี เฉลี่ยแล้วคนหนึ่งนี่ดื่มกาแฟวันละ 3 แก้วนะฟินแลนด์ก็เลยเป็นอันดับหนึ่งครับเป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลกาแฟที่ผ่านมาในปี 65 เขาบอกเศรษฐกิจไม่ดีครับโควิดครับแต่ว่าร้านค้าในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้น 8.2% 8.2% นี่ยังไม่รวมคนที่ตกสำรวจธุรกิจกาแฟนี่ยังไปได้อีกไกลครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยลองพิจารณาพื้นที่ที่จะลงทุนคอนเทนต์ที่ผมทำขึ้นในวันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับการที่จะเพื่อนๆได้ตัดสินใจลงทุนในธุรกิจกาแฟว่าคุณเนี่ยอยู่ทำเลไหนมันเหมาะไหมครับที่เราจะลงไปแข่งขันกับเขาอย่างจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงเป็นอันดับ1ที่มีร้านกาแฟมากนะครับอันดับ2คือเชียงใหม่อันดับ3ชลบุรีอันดับ4นนทบุรีอันดับ5คือสมุทรปราการถ้าเพื่อนๆอยู่จังหวัดอื่นที่ไม่อยู่ใน5จังหวัดนี้ผมคิดว่าการตลาดยังเป็นของเราอีกมากแต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะลงทุนใน5จังหวัดนี้ก็เหมือนกับแหล่งที่ปลาชุมมาพูดง่ายๆลงไปยังไงก็ขายได้แต่ว่าการแข่งขันนี่มันสูงมากแล้วเรายังมีคู่แข่งรายใหญ่ที่มีเป็นอีกหลายพันสาขาเป็นหมื่นสาขาเนี่ยที่เขาจะยึดหัวหาดทำเลดีๆเอาไว้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับร้านกาแฟของเพื่อนๆเนี่ยถ้าเราจะเข้ามาแข่งขันกับเขาเนี่ยเราควรจะเลือกทำเลแบบไหนสำหรับวันนี้นะครับผมก็รวบรวมข้อมูลธุรกิจกาแฟตั้งแต่ปีที่ผ่านมา 2565 และเชื่อว่าในปี 2566 นี้การแข่งขันก็ยังดุเดือดเลือดพล่านอยู่ดีถ้าคุณชอบสาระดีๆเกี่ยวธุรกิจกาแฟนะครับก็สามารถติดตามผมได้ในเพจอมตะลาคาเฟ่แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกในเว็บไซต์ amatalacafe.com จะมีสาระดีๆข้อมูลเชิงลึกให้เพื่อนๆได้ศึกษาก่อนที่จะลงทุนและถ้าคุณชอบธุรกิจกาแฟแล้วเราคือเพื่อนกันครับ